กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์แจงแล้วปมคอมเมนต์ไอจีดีเจมะตูม ยันไม่เกี่ยวอย่าโยงดราม่าคนอื่น ถึงกับเดือดกันเลยครับงานนี้ดราม่าดีเจมะตูมเตชินครับกรณีปูไปยา ประกาศถอนตัวจากธุรกิจที่ทำร่วมกัน แต่งานเข้าทำเอาเพื่อนซี้อย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ครับถูกโยงไปด้วย โดยหลังจากสาวกุ๊บกิ๊บครับเข้าไปคอมเมนต์ไอจีเพื่อนซี้หลังมีดราม่าดังกล่าวครับก็ถูกคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าให้เลิกปลอมทั้งคู่ จนดีเจมะตูมครับทนไม่ไหว เข้าไปตอบกลับเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวว่า น้องเสือกกลายเป็นดราม่าเดือดไปอีกนั้นครับ ล่าสุดครับสาวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ครับโพสต์ภาพข้อความด้วยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นข่าวอย่าโยงมั่ว อย่าปั่นกระแสให้คนเขาไม่ถูกกัน อย่าโยงเพื่อการด่าและความสะใจ อย่าเอากิ๊บไปเกี่ยว เห็นข่าวงงเลย ความรู้สึกทุกคนมีค่า อย่าสร้างเรื่องจากความคาดเดาของตัวเอง ขอบคุณ พร้อมแคปชั่นต่อด้วยครับว่า ไปส่งลูกเสร็จคนส่งมาให้ดูเต็มเลย งง เพิ่งเห็นข่าว แค่เพื่อนมาอวดในไลน์ว่าจะไปเที่ยวจะไปดูคอนเสิร์ตชื่อดัง แล้วลงรูปเราไปเม้นละลานเหม็นมัน ก็โดนด่าโดนโยงเอามาเป็นข่าวแฮชแท็กสงสัยต่อไปนี้ทุกวันก่อนเม้นเพื่อนหรือกดไลค์คนรู้จัก ต้องเช็คข่าวก่อนว่าใครมีเรื่องกับใคร จะไม่ได้ซวยแฮชแท็กแม่งแฮชแท็กเรื่องของคนอื่นเราไม่เกี่ยวแฮชแท็กตั้งสติก่อนแฮชแท็กทำไมชอบให้เรามีปัญหากับคนอื่นแฮชแท็กไม่ใช่เป็นดารานักแสดงแล้วจะต้องโดนด่ามั่วๆยังไงก็ได้งงใจ งานนี้ครับเขาเรียกว่าสาวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ครับโดนหางเลขกันไปเต็มๆ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ